ยายได้กินผัดไทยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้กูปรุงก่อน รอลูก
อันนี้ลูกนาวให้แล้วกูแต่งมาใส่อันนี้
อ้าวนี่มึงได้ปรุงยัง
เนี่ย
ยายได้กินผัดไทยนะคะเดี๋ยวมากินผัดไทยกับยายนะคะไปมึงไปหารถไป น้ำตาล พริกป่นใส่แอบๆก่อน กลัวมันเผ็ด น้ำปลา หวานนิดนึง ไหนละช้อน ไปกินผัดไทยกับยายนะคะ กูเลื่อนโต๊ะ <laughs> อ่ะ มา มากินผัดไทยกันเลย อ่ะมึงเอาไว้ให้กูมา เอา คุยกินได้บ่บ่ได้เอาเม็ดออก <laughs>
วันนั้นใส่มะนาวมาเลยนะ กูรู้ว่าเขาใส่กัน
ใส่มะนาว ใส่มะนาวด้วย จะได้หอมหอม มึงว่าน่าอร่อยบ่
อ๋อ
บ่น่าอร่อยเลย
งงเขาถามกูว่าไส้หมูหรือไส้อะไร หมูหรือไก่หรือว่าอะไร กูก็เลยเงียบ หรือใส่ไข่ธรรมดากูก็ว่าใส่ไข่ธรรมดา
อะไรอ่ะ
หรือใส่ไข่ธรรมดากูก็ว่าใส่ไข่ธรรมดา
ดูนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะอร่อยหรือเปล่าสีสันไม่เห็นหน้า สมกับที่อยากกินหรือเปล่า ถั่วงอกบ่มีหัวปีเนาะ ถ้ามีหัวปีจะอร่อย
ปากอันนี้ก็น้อยน้อย
ต้นน้อยๆผักกระได ภาษาบ้านยายพูดกันแบบนี้เด้อ ผัดผัดไทยเขาแต่เส้นน้อยทำเนาะหนึ่งเนาะ ยายชิมก่อนนะ อืมก็ได้อยู่ มากันสองคน มาสองคนเท่าๆ อร่อยบ่
โอ้
อร่อยอยู่นะคะ เดี๋ยวกินผัดไทยก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่ตามกันมานะคะ ขอบคุณมากๆที่ไม่ไม่ทิ้งกันค่ะ สวัสดีค่ะ